แต่เลมอนฉันก็ขาวเห็นไหมฉันขาวแล้วก็ฉันก็หอม <coughs> ฉันเป็นหมีสตรอเบอรี่ ฉันมีเสื้อ เดี๋ยวเราก็จะหาเสื้อให้เธอนะ โอ๊ยขอบคุณนะ ไม่เป็นไร ขอบคุณน้องละกันนะ
เขาเป็นเพื่อนกันเหรอลูก โอ้โหเขาหอมกันเลย
ใช่เขาเป็นเพื่อนกัน
เอ้า อันไหนคนไหนหมีเป็นผู้หญิง
อันนี้
นี่หมีเป็นผู้หญิงแล้วสีชมพูอะคะ
อันนี้สีแดง
เอ้ยสีอะไร
สีแดง
โอ้
อันนี้เขาเป็นผู้ชายเขาไม่มีเสื้อ
เดี๋ยวเราต้องเอาเสื้อมาให้เขานะคะ
ใช่เขาไม่มีเสื้อน่าสงสารเขาเห็นไหมเขาเสียใจเห็นไหม
เพราะมันหนาวหรือเปล่านะ
มันหนาวมากๆเลยค่ะ
แล้วเอาเสื้อน้องพีทให้หมีสีชมพูได้ไหมคะ
ไม่ได้แต่ว่าเสื้อหนูตัวใหญ่เกินไป
ก็หาตัวเล็กๆไงลูกตอนเด็กๆไง เอาไหมเดี๋ยวแม่หาให้
ก็ได้
ชอบไหมคะ อันไหนพี่แหวนให้ตัวไหน
ให้ตัวนี้
หอมไหม
หอม
ชอบไหม
อันนี้หอมเปล่า
หอมไหม
หอม
ใครให้ลุงเอาให้
ลุงเอามาให้ค่ะ
ลุงยุทธเอามาให้ค่ะ ลุงยุทธเพื่อนใคร
เพื่อนคุณพ่อ
ขอบคุณก่อน ขอบคุณคุณลุงยุทธก่อน
ดึงกระดาษออกได้แล้วอันนี้
เออเดี๋ยวแม่ดึงให้ลูก
ไม่เห็นไหมเขาเจ็บ
หืม นั้นดึงไม่ได้เดี๋ยวหนูก็เจ็บนิ้วมาแม่ดึงให้ค่ะ
หนูแม่ก็เจ็บนิ้วหรอกว่ามีเท็ดดี้
มีเท็ดดี้
เขาใส่ชุดสตรอเบอรี่ เขาจะโยนใส่คุณแม่เลยถ้าคุณแม่ดื้อ ดื้อมากๆที่สุดเขาก็เลยโยนอันนี้
ตัว ตัวอะไร วันนี้เราสัญญากันว่าไง
เธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้ง เธอทิ้งใครฉันก็โยน นี่นี่แหละ
เดี๋ยวหัวยุ่ง ร้องเพลงให้ฟังหน่อย โซ
ไม่ใช่โซ
อ้าว
โอ
ยัง